จ้ะ เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์เทียน มีป่าอยู่ก็สิหนึ่งใส่ป่าได้สิหนึ่งให้เบิ้งนะคะกินให้เบิ้งเดี๋ยวพี่น้องสิว่าเห็นเก็บผักเก็บหยังหลายคลิปแล้วคือบ่เห็นกินสิว่าเนาะค่ะกินอยู่เด้อค่ะบ่แม่นบ่กิน <laughs> ใครเป็นคนมักกินผักนะคะ แต่บางครั้งอ่ะถ่ายคลิปแล้วบ่ได้ลงก็มีค่ะเพราะว่า เบิ่งไปเบิ่งมาว่าบ่ผ่านก็บ่ลงให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่ คันเฮามาซาก็นี่นี่ มันเฒ่าถิ่มหมดค่ะ นี่เห็นปะ